วันนี้นะคะเราจะมาบริหารหน้าท้องแบบยืนนะคะ คือง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ละท่าเราก็หวังว่าจะตอบโจทย์ทุกคนนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากได้ท่าที่แบบว่าสามารถยืนทำได้เลย จะได้แบบไม่เสี่ยงเจ็บคอเจ็บเข่าเจ็บหลังนะคะ ก็ถือว่าคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็สำหรับใครที่มาออกกำลังกายใหม่นะคะ หรือเป็น beginner ทำตามโฟได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำเนี่ยก็ทำตามออยได้เลยนะคะ โอเค ก่อนเราออกกำลังกายเนี่ยเรามา warm up กันก่อนค่ะ ก่อนออกกำลังกายเรามา warm up กันดีกว่านะคะท่าละ 30 วิต่อกันค่ะท่าแรกนะคะเป็นท่า knee drive นะคะ ดึงขึ้นมาเลย สลับกันซ้ายขวานะคะ คือเราจะไม่ทำไวมากเนาะดึงขึ้นมานะคะ ฮึบงอตัวค่ะฮึบ หายใจออกทุกครั้งที่ออกแรงนะคะ คลิปนี้ทั้งคลิปเลยค่ะ ทุกท่านะคะ ให้สังเกตว่า จังหวะไหนที่เราออกแรงจังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่เราต้องหายใจออกนะคะ15 วิขึ้นมา เยี่ยม 5 วิ โอเค ต่อไปนะคะเราจะสวิง งี้นะคะประสานมือสวิง สวิง บิดตัวเยอะๆเยี่ยมมากค่ะ ดีมาก สวิงซ้ายขวา warm up แขนไหล่ โอเค ต่อไปนะคะ ยืดตัวนะคะ แล้วก็ toe touch ขึ้นมาเลย หายใจออกตอนยกขา สู้ๆนะคะ10 วิ เดี๋ยวเราจะสลับข้าง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ สลับข้าง ฝั่งนี้ ไปเลย ฮึบ warm up หน้าท้องนะคะ ยืดแล้วก็ crunch เยี่ยม ขึ้นมา โอเค ต่อไปนะคะ เราจะ ชกไป ข้างๆแบบนี้นะคะ มาค่ะ ทำฝั่งนี้เสร็จสลับไปอีกฝั่งหนึ่ง บิดตัว ชก มองไปที่เราชกนะ โอเคเยี่ยม อีกนิดนึง และครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายโอเคต่อไปนะคะต่อเลย ชก วันนี้เรา warm up ต่อเนื่องนะคะ30 วิ ต่อกัน เยี่ยมปล่อยหมัดไป ชก ชก ชกอันนี้เป็นแค่ warm up นะคะสู้ๆโอเคต่อไป ท่านี้ค่ะ ดีมาก ซ้ายขวา warm up ต้นขา หลัง ส่งตัวดีๆ5 วิ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะอยู่ที่นี่แหละ หมุนนะคะ ซ้ายขวา ก้มได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะ หมุนซ้ายขวา ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะกับการออกกำลังกายในวันนี้ พร้อมเนาะ โอเค มาค่ะ มาออกกำลังกายของวันนี้กันมาออกกำลังกายของวันนี้เลยนะคะมาเริ่มกันท่าละ40 วินาทีพัก10 วินาทีค่ะ2เซตนะคะท่าแรกนะคะแทงเข่า แล้วก็แตะปลายเท้านะคะทำฝั่งนี้กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะสลับอีกฝั่งหนึ่งนะคะตอนที่เราทำเนี่ยให้เกร็งหน้าท้องตลอด ใช้แรงจากหน้าท้องนะคะขึ้นหนา หายใจออกตอนเตะนะคะ ตอนแทงเข่าแล้วก็เตะ งี้นะคะ เยี่ยม วันนี้อยากให้ทุกคนแบบเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าเราทำแค่วันนี้คลิปเดียวนะก็คือขอให้เต็มที่เท่าที่ตัวเองทำได้ เวลาที่เหนื่อยนะคะอย่าหยุดเพราะว่าเราก็จะไม่หยุดเราจะเหนื่อยไปด้วยกัน โอเค ทีนี้สลับฝั่งนะคะ เตรียมพร้อม มา ไป วันนี้ บริหารหน้าท้อง แบบยืนนะคะ โอ้ แบบยืนนี่นอกจากเราได้กระชับหน้าท้องแล้วเนี่ยเราได้ burn ไปด้วยในตัวนะคะ แอบ cardio ไป ไขมันจะได้ลดไวๆ15 วิ ขึ้นมา ฮึบดีค่ะ5 วิสุดท้าย โอเค โอเคต่อไปนะคะ Good morning 2 ครั้ง ต่อด้วย นะคะฝั่งขวาขึ้นก่อน2แทงเข่า ตอนแทงเข่าอย่าลืมบิดตัวเยอะๆนะคะ แข็งมาก บิด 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 ไป อีกไม่กี่ทีสุดท้ายละ โอเค ต่อไปนะคะเราจะมาโฟกัสหน้าท้องข้างกันบ้างเดี๋ยวบิดฝั่งนี้ก่อนนะคะ ท่านี้เหมือนง่ายนะคะแต่เวลาทำขอให้เกร็งเพราะว่าเราจะรู้สึกนะคะที่ท้องข้างๆ ท่านี้สบายๆนะคะแต่ขอให้ เกร็งเยอะๆจะได้โดด เก่งมาก เก่งมากค่ะ10 วิ โอเค สลับข้างนะคะสลับ พร้อมนะคะ ไป เยี่ยมค่ะ โฟกัสดีๆ ท่านี้นะคะใครอยากได้ท้องข้างให้กระชับช่วยได้นะคะ ก็ท่าต่อไปก็เหมือนกันได้ท้องข้างนะคะเป็น up twist ใครไม่ไหวนะคะให้ดู ฉบับ beginner นะคะเวอร์ชั่น เราจะไม่มีการกระโดด5 4 3 2 1โอเคค่ะทีนี้ up twist นะคะ ใครที่ไม่ไหวก็อย่างนี้ก็พอเนาะใครไหว ฝั่งนี้กันก่อน มา40วิ ดีมาก ท่านี้เหนื่อยสุดๆเลย อีก5วิ โอเค ต่อไปนะคะ curtsy ค่ะ curtsy นะคะ อยากจับที่เอวก็ได้นะคะจับที่เอวก็ได้ จะได้พักแขนแป๊บนึง เยี่ยม สวยค่ะ15วิ สุดท้ายละมาเตะสุดท้ายสุดๆปุ๊บ โอเค นี้เราจะ สลับข้างแล้วนะคะ สลับข้างนะคะ เตะ เป็นไงมั่ง เหนื่อยแล้ว อันนี้เซตแรกอยู่ ห้ามท้อ burn ดีมาก เราต่อกันอีกเซตหนึ่งวันนี้ เข้มเข้มข้นๆ ไม่เสร็จเราไม่หยุด มา อีกแค่5วิ นิดเดียว สุดท้ายละเตะ โอเค ต่อไปเราจะบิดแขนนะคะ บิดตัว1 2 3 4นะ มา บิดเยอะๆนะคะฟิกลำตัว ขาเราจะไม่เคลื่อนที่เลยนะ จะมีแค่ส่วนของแขนและลำตัวเท่านั้นที่หมุนนะคะ เพื่อให้เอวเรา มันกระชับขึ้นนะคะท่านี้ ก็นอกจากที่เราออกกำลังกายกระชับหน้าท้องลดไขมันแล้วนะคะอย่าลืมควบคุมอาหารด้วยเพราะว่าส่วนนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าสมมติเราไม่คุมอาหารแล้วเราออกกำลังกายมันก็ลดยากนะ โอเค ต่อไป wood chop นะ wood chop ท่านี้1 2แล้วก็แทงเข่า3 4นะไป1 2บิด4 1 2 3และ4ขึ้น บิด บิด ดีมากค่ะ cardio ไปในตัว15 วิ ขึ้น บิดตัว บิดตัว แทงเข่านะ หยุดค่ะ โอเคต่อไปนะคะฝั่งนี้2 3 4พร้อมนะคะไป1 2และบิด บิด และยก ไป ไป ยก ยก15 วิ ยกขึ้น เก่งมากค่ะ10 วิค่ะ ยก ยก5 วิสุดท้าย ยก สูงสูง โอเค ต่อไปค่ะ แอปนะคะตัวนี้ ขึ้นนะคะส่วนของเราก็ เวลาลงนะคะให้เอา ปลายเท้าลงนี้นะคะ หุย สะใจมากนะท่านี้30 วิ ใครมีปัญหาเข่าทำแบบนี้นะคะ20 วิมา เบิร์นให้สุดนะ15 วิ ท่าสุดท้ายของเซตนะคะ วันนี้เราจะทำท่านี้แค่2 ครั้งเอง ต่อไปอ่ะ ท่านี้นะคะไป อย่าหยุดนะคะ เซต2แล้ว สู้ๆ เหนื่อยมากนะคะเซตนี้ คออย่างเดียวอย่าหยุด ขึ้นมา10 วิ ครึ่งทางแล้ว คุณมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะตอนนี้ โอเค ทีนี้สลับข้าง ยังไงมั่ง สุดเนาะ เหนื่อย ห้ามหยุดเด็ดขาดนะ ถ้าเราไม่หยุด คนที่บ้านก็ห้ามหยุดเลยนะคะเราจะฟิตไปด้วยกันเราจะจับมือ ฟิตไปด้วยกันเสียเหงื่อด้วยกันนะ คุณไม่ได้ออกกำลังกายคนเดียวนะคะเราจะทำไปด้วยกัน ขึ้น15 วิ ขาจะรู้สึกแบบ มันหนักมาก ยกขึ้นมา ยกแทบไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมให้ฝืนตัวเอง ฝืนตัวเอง โอเค มาค่ะ Good morning 2 2บิด บิด ลงไป อยากกลั้นหายใจ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากหยุด อยากหยุดวิดีโอนะ อย่าค่ะ ให้มันรันต่อไป สู้เพื่อตัวเอง นี่แหละจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นทุกวัน อีกหน่อยเรามาทำคลิปนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันง่าย ฮะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ โอเค ท่านี้ง่ายค่ะไซส์นะลีนไป ก่อนที่เราจะทำ ab twist นะ โอเคไป ท่านี้ไม่ต้องไวนะเพราะมันจะเวียนหัว ค่อยๆทำ แต่ให้มันโดนจริงๆ20 วิ ดีมาก10 วิแล้ว
โอเค เดี๋ยวจะให้สลับข้างนะคะ สลับข้างค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้พักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ไป ปึ๊บ ดีมาก ต่อจากนี้เป็นท่า ab twist นะคะ ใครไม่ไหว ab twist ท่านี้ให้ดู beginner นะคะ เดี๋ยวโฟจะสาธิตท่า beginner แบบไม่ต้องกระโดด เหมือนที่เราเคยทำไป เซตที่2แล้วนะคะหมดจากเซตนี้แล้วเนี่ยเราจะได้พักแล้ว แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเสร็จจากนี่เหนื่อย เราพักแป๊บเดียวมันก็หายเหนื่อยละ มา ต่อไปนะคะ ab twist อย่างนี้เนาะ ใครไหวกระโดดนะคะ ไป cardio burn ไขมันส่วนเกินโดยเฉพาะ หน้าท้องหน้าท้องล่างนี่แหละมันต้องหายไปแล้วแหละ มากระโดด burn ยกแขนไว้ ดีเพิ่มการ burn เข้าไป15 วิ ดีมากค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ อย่าหยุด5 วิ ห้ามหยุดเลย เสร็จแล้วโอเค ต่อไป curtsy นะคะ เตะไป ยกขาไปข้างๆก็ได้นี่ ดี สวยค่ะยกไว้นะคะ ดีมากค่ะเก่งหน้าท้องไว้ด้วยนะ ท่าสวยๆเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เดี๋ยว15 วิ ดีมาก มายกสูงๆปึ๊บดี ทีนี้เปลี่ยนข้างนะคะ สู้ๆ ไป สวย โห คลิปครบครันมากนะคะ ทุกส่วนเลยอะ แล้วท่ามันก็โดนมากเลย ขอแค่ตั้งใจทำนะคะเพราะวันนี้พวกเราหาท่าที่มันแบบเห็นผลมากที่สุด ให้กับคุณแล้วนะคะหน้าที่ของคุณก็คือแค่ชนะใจตัวเองเท่านั้นด้วยการทำตามคลิปนี้ให้เสร็จ สุดท้าย โอเคต่อไป เคอร์ซี่เสร็จแล้ว บิดแขน ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ไปค่ะ เสร็จท่านี้แล้วเดี๋ยวอีก3ท่า เราจบแล้วค่ะวันนี้ ไวแป๊บเดียว เหงื่อคือมาเต็มเหงื่อมาไหม มา <laughs> สู้ๆ15 วิ ไป หลังจากนี้เป็นท่า push up นะ push up ฝั่งนี้1 2 4นะแบบนี้นะคะ ไป1 2บิด และบิด1 2 3 4ขึ้น2 3 4นับไปด้วยกัน3 4เรียกพลังกลับมา3 4เราอย่ายอมแพ้เจ้าไขมัน เราต้องเก่งกว่ามัน1 2 3 4 1 2 3และ4สุดท้าย โอเค อีกข้างหนึ่งค่ะเก่งมากเลยนะคะทุกคนโห เก่งสุดๆ2 3นะเอาใหม่1 2 3 1 2 3 4เซตสุดท้ายแล้ว2 3 4เรียกพลังกลับมา3 4ดีมาก2 3 4โยนไขมันออก เทลงมา ออกไป แคน อยู่กับเรามาตั้งนาน ถึงเวลาออกแล้วแหละ4 5 2 3 4โอเคเรียบร้อยนะคะ push up เสร็จแล้วทีนี้ ท่าสุดท้ายจริงๆละ ท่าที่รอคอย นะคะ มา เฮือกสุดท้ายแล้วเอาแรงที่เหลือออกมาอยู่ในท่านี้ เอาไปท้าลงนะทุกคน ใครเจ็บเข่าทำแบบ beginner 20 วิมา มันจะเท่าไหร่กันเชียว อยากหิวนักใช่ไหมไขมัน แค้นเอาความแค้นนี่มาเป็น พลังนะ มาอีกนิดนึง5 วิเอง คืนไว้ สุดท้าย เป็นคลิปที่ทำแล้วภูมิใจมาก เราทำได้นะคะเราทำได้ ก่อนไปเรามา cool down กันก่อนค่ะ
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายของวันนี้เดี๋ยวเรามา cool down กันดีกว่าค่ะ มาเลยนะคะท่าละ30 วินาทีต่อๆกันท่าแรกค่ะ นอนลงไปนะคะแล้วก็ยืดหน้าท้องตรงนี้นะคะ ยืดค้างไว้ตรงนี้กดไหล่ลงค่ะกดไหล่ลงนะคะ เมื่อยสุดๆนะคะเพราะวันนี้เราเล่นท้องไปค่อนข้างจะเยอะเนาะคือหน้าท้องเรามันจะเกร็งๆนิดนึงนะคะเรามายืด ผ่อนคลายนะคะ ดีมากค่ะค้างไว้ตรงนี้นะคะ30 วินาที หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะเรากำลังเอา heart rate ของเราเนี่ยลง ดีมากค่ะต่อไปนะคะเรามาที่นั่งตรงกลางเลยนะคะคุกเข่าค่ะแล้วก็ยืดตัวไปฝั่งซ้ายนะคะยืดข้างๆลำตัวค่ะ ค้างไว้ตรงนี้นะคะ เปิดไหล่ค่ะเปิดไหล่นิดนึงโอเค ค้างไว้นะคะเสร็จจากฝั่งนี้เดี๋ยวเราสลับฝั่ง โอเคสลับฝั่งค่ะยืดนะคะจนเรารู้สึกว่าข้างๆลำตัวของเราเนี่ยมันถูกยืดเปิดหัวไหล่เยอะๆค้างไว้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรายืด ตรงนี้ของเรานะคะคือกดคอเราลงพับศอก ค้างไว้นะคะ โอเคต่อไปตะแคงข้างค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็ จับ ยืดค่ะในส่วนของ quadriceps นะคะขาหน้ายืดค้างไว้ตรงนี้นะคะให้ส้นเท้าเราแตะกับก้นไปเลย จนเรารู้สึกว่าขาหน้าเรารู้สึกตึงๆค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าออกนะคะ ต่อไปค่ะ เหยียดขานะคะจับไว้ตรงนี้ ถ้าอยากให้ยืดมากขึ้นนะคะดึงเข้าหาตัว ค้างไว้ค่ะ ค้างไว้5 4 3 2 1โอเคทีนี้ตะแคงอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมเลยยืดควอดไดเซป ดึงจนเรารู้สึกตึงงา แล้วก็ค้างไว้ตรงนี้15 วินาที4 3 2 1เหยียดขาค่ะ เหยียดขานะคะค้างไว้ให้ดึงเข้าหาตัว เหยียดแฮมสตริงน่อง10 9 8ค้างไว้4 3 2 1โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะกับการออกกำลังกายในวันนี้หวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกไปกับการออกกำลังกายนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ